สวัสดีค่ะ พบพ้อกับสาวอีสานเนาะค่ะมื้อนี้เนาะ มื้อนี้สาวอีสานพากลับปายเด้อค่ะ เชียงใหม่ปาย มาเจอเหตุการณ์ค่ะ เหตุระทึก รถน้ำมันค่ะ รถขนน้ำมันขึ้นเขาเนาะค่ะเนาะ ช่วงหักศอกพอดีไหมค่ะ ขวางถนนอยู่เลย นาทีระทึกเนาะค่ะ รถติดเป็นยาวๆ เป็นกิโลกิโลเลยค่ะ กับทำให้การสัญจรเนาะค่ะ ตื่นเต้นค่ะ เว้าไปตื่นเต้นไปแหม
ที่อับสัญญาณด้วยเพราะมันเป็นลงมา
ทำให้การสัญจร รถติดขึ้นเขา ช่วงขึ้นเขาพอดีค่ะ
เป็นม่อง เป็นหัวเขาเนาะ
ก่อนถึงป่าแปเนาะค่ะ ผู้ใดเคยมาปายเนาะค่ะสิฮู้ สังเกตดูผู้ชายชุดสีเขียวขี้ม้าเด้อค่ะ บ่ฮู้เขาเป็นไผ เขาเป็นใครเนาะค่ะเนาะ
อ๋อน้อยเดียว
มาคอย ให้บริการกับนักท่องเที่ยวหรือว่าผู้ที่สัญจรไปมาไหมค่ะ คือดีงามพระราม 8แท้ค่ะเนาะ ตำแหน่งอะไรสาวอีสานบ่ฮู้เด้อค่ะ แต่ว่า น่ายกย่องค่ะ พ่อลงปฏิบัติหน้าที่เองเลยแหม สังเกตเบิ่งเด้อค่ะ ผู้ชายชุด
เหยียบนี่ไปเลนหนึ่งนะครับนะเหยียบเนี่ย
สีเขียวขี้ม้าเนาะหนุ่มเหนือเนาะ
อ๋อค่ะ
ไม่ต้องลงหรอกนะเหยียบ
ไปดูกันเลยค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
อันนั้น
รถฟรี รถฟรี
มันไปฟรีอะเดี๋ยว
รถฟรีกะ
อ๋อเป็นเราแม่คงมาจกตรงนี้ไป
อ๋อ
ค่อยถอยหน่อยก็ได้
ถอยได้อยู่เนาะค่ะ
ถอย
ค่ะ
เร่งอย่างเดียวนะครับ
เร่งอย่างเดียว <laughs> เร่งตั้งเลยใช่ไหม
ครับเร่งไปเลยครับ
ค่ะ
ถอยยาวมาเลยครับถอยยาวมาเลย
ถอยแรงส่งไหม นั่นละ
เดินไปน้อย
ต้องเอาแรงส่งไหม
อืม
รถหน่อย อ๋อมันลื่น
อืม
ต้องเปลี่ยนคนขับแล้ว
อ๋อ
มันเสียวอ่ะเนาะ
ต้องคนใจถึง
เออต้องอย่างนี้ โอเคละไอ้ายเอ๋ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เราต้องล่อริมหนึ่งใช่ไหม
ริมไปเลยก็ริมไปเลยเร่งพุ่งเลยเลยครับ
เราต้องล่อริมหนึ่งเนาะ
เร่งเลยเต็มที่แล้วครับ
ค่ะ
พุ่งไปแล้ว
เอา
ขอบคุณค่ะเยี่ยม ฝีมืออยู่ จะหูจ้างรถแข่งไปหน่อยไป โอ้ย
ไอ้เนาะปีนี้เนาะ
ปีนี้ใจถึงนี่เนาะ ได้อยู่ใช่ไหมช็อตเด็ด
จ้ะ
ช็อตเด็ดช็อตเด็ดค่ะต้องแบบ
อย่างนี้เลยเด้อบอกอ๋อเปิ้ลทำทางให้ข้างนึง
ได้อยู่ก็นึกว่าแคบขนาดที่ฮันโอซ่า
มาได้ เออ
นึกว่าฟากเหวเอ๊ะ
ลงอ่ะลงง่ายอยู่แต่ว่า ขึ้นยาก
อืม
พวกลงนี่ลงง่าย
แต่ของแกรถหนักนี่
ใช่ค่ะ ติดอีกยาว ว่าจะได้ไปอยู่แต่ว่าช้า โอเคค่ะพอค่ะ